สปอนเซอร์ของเราในวันนี้นะครับ เจน้ำการค้า ร้านเติมเกมมือถือนะครับ ที่เปิดมาแล้วมากกว่า แปด ปี เติมถูก เติมไว เจน้ำการค้า ปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
โอเคก็สวัสดีนะครับ อยู่กับผมPuppupPuanนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Slam Dunk นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาเอ่อเป็น gameplay นะครับเอ่อซากุระงินะครับร่างสามนะครับ เป็นเอ่อซากุระงิร่างสามในเอ่อ ulti โหมดผู้กอบกู้นะครับ หรือว่าเป็นร่างเหลืองนะครับ ก็เรื่องเอ่อการอัพพรสวรรค์นะครับ ก็คือถ้าเล่นร่างเหลืองเนี่ยมันจะใช้พรค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เออเล่นร่างเหลืองอัพอะไรบ้างแล้วกันนะครับ เออโอเคก็ที่พรสวรรค์อย่างแรกเลยนะครับ ก็ rebound นะครับ rebound เนี่ยก็อัพไปแค่สองก็พอนะครับ คือร่างเหลืองใช้ด้วยกันได้นะครับ ร่างเหลืองอันสุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้มันเป็นเออ rebound แล้วก็ยิงนะครับ rebound ได้แล้วก็ยิงต่ออะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งไม่จำเป็นนะครับ ก็อัพเอ่ออันเนี้ยสองอันนะครับอัพอันเดียวก็ได้นะครับ อันเดียวก็ได้อันนี้มันเป็น block out นะครับ ไม่เอ่อเวลาเจอซีใหญ่มันมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วเนาะมันไม่ได้ไป block out อยู่แล้วก็อัพอันเดียวก็พอนะครับเอ่อส่วนเอ่อถ้าถ้าเอ่อบล็อกนะครับ ก็แนะนำว่าอัพถึงอันเนี้ยครับ เนี่ยอัพไว้ถึงตรงนี้นะครับสำหรับไว้ตบสำหรับร่างเหลืองนะครับเออก็จะเป็นอันนี้นะครับเล่นร่างเหลืองเอ่อส่วนถ้าชูตเนี่ย คือ จะอัพถึงประมาณตรงนี้ครับ คือมันจะสามารถ cancel ได้นะครับ เวลาเราเอ่อรับบอลมาอะไรเงี้ยแล้วแบบเอ้ยเรารู้สึกว่า ถ้ายิงไปเนี่ยไม่โล่งแน่หรือแบบ ฝั่งตรงข้ามมารบกวนทันอะไรอย่างงี้นะครับ ก็อัพให้ถึงอันขั้นนี้เลยนะครับร่างเหลือง โอเค อันนี้ยังไม่จำเป็นนะครับ โอเคต่อมาเอ่อเรื่องการเก็บบอลนะครับ ก็ร่างเหลืองเนี่ยมันจะเก็บค่อนข้างที่เออมันจะอยู่แถวแถวละเอ่ออะไรช่องแถวๆสุดท้ายเลยนะครับ คือร่างเหลืองเนี่ยมันเป็นตัวที่เก็บบอลเนี่ยได้ค่อนข้างสูงมากนะครับ ก็ถ้าอัพได้เนี่ยก็ถึงตรงนี้เลยนะครับ ถึงตรงนี้เลยนะครับ เก็บบอลได้สูงขึ้นนะครับ เออ โอเค ต่อมาเป็นเรื่องของการ dunk นะครับ เอ่อยังไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ แต่ถ้าแนะนำก็อัพอันนี้ไว้หนึ่งนะครับ อันนี้จะสามารถเอ่อ dunk จังหวะสองของตอนร่างเหลืองได้เหมือนกันนะครับ ก็อัพไว้หนึ่ง นะครับ อันนี้ ส่วน ulti นะครับ ulti เนี่ยจะอัพหมดเลยนะครับ คือได้ได้ใช้ทุกท่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อการพุ่งนะครับ ที่เอาไว้เล่นกับเอ่อไอ combo กับชุดกลางและ cancel อะไรเงี้ยนะครับ จะสามารถใช้ได้ หรือว่าจะเป็นการเอ่อพุ่งชูตนะครับ พุ่ง dunk เนี่ยได้ใช้หมดเลยนะครับร่างเหลือง เออก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่ออัพพรสวรรค์ซากุงิร่างเหลืองนะครับ ก็ใช้พรค่อนข้างเยอะนะครับ ใครที่ยังไม่มีงบก็แนะนำว่าอัพแค่ร่างแดงก็พอนะครับ โอเค トマン桜木花道
ต่อมาจะเป็นเรื่องของเอ่อ
見ろ。
rune นะครับ rune กับแผน เอ่อแผนของซากุระงิเนี่ยจะเน้น ulti ตอนเริ่มเกมเลยนะครับก็จะเป็นเอ่อแผน rebound ชุดกลางแล้วก็พลังงานเริ่มต้นพลังงานสะสมนะครับ rune ใหญ่ก็จะเป็นเอ่อเรื่องของแบบเพิ่มเพิ่มพลังงานเริ่มต้นอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็น rune นี้เลยนะครับเซตนี้เลย นะครับจะมีเปลี่ยนเอ่อแค่สู้กลางเวหานะเปลี่ยนเป็นเอ่อ swingman อะไรอย่างงี้ถ้าแบบว่าเราต้องตบนอกตบในด้วยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเจอ comp ที่แบบว่าเขาเล่นในบ่อยๆเล่นในเยอะมากกว่าอย่างเช่นเออเจอลูสามเจอมากิอะไรพวกนี้ครับใส่เป็นสู้กลางเวหาจะดีที่สุดนะครับส่วนเรื่องของแผนนะครับถ้าเราเล่นร่างเหลืองเนี่ยยังไงเราก็ต้องรับบอลทำแต้มอะไรอยู่แล้วใช่ไหมก็แนะนำเป็นแผนสมองนะครับแผนเนี่ยจะช่วยเวลาเรารับบอลทำแต้มได้ทุกครั้งเนี่ยจะเพิ่มค่าแย่ง rebound นะครับแล้วก็ระยะ rebound สูงสุดเนี่ยซ้อนกันได้แปดขั้นนะครับก็เอาแปดเนี่ยไปคูณกับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับก็จะได้ประมาณเอ่อได้คือค่า rebound ทั้งหมดแต่ที่ผมเล่นมาเนี่ยมันมันไม่ค่อยถึงแปดเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่ามันไม่ได้แบบว่าทำแต้มจ๋าอะไรขนาดนั้นได้สักสี่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็คุมแล้วนะครับเออ โอเคก็
俺は天才バスケットマン
ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปรับชม
桜木花。
gameplay กันเลยนะครับ อ่า ไม่เห็นวง
一本じっくり。天才
ยิงเลย
絶対か。
อืมลงไป สวยครับ ยิงเลยครับเราแตกโอ้ <laughs> ไม่ลงไม่ลง โอ้ย เพื่อนแบกจัด ชับช้า ไม่ลงวะ
なめんなよ。
ไปเลยครับ
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
เออเรียบร้อย
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่
เอ อย่างนี้คือจบ แห่ รบกวนไหม <laughs> แหมนึกว่าจะเกมเร็วซะละ
面白い。
อืม อุ้ยโอ้โห อุ้ยเพื่อนหลง เพื่อนหลงเล็กน้อย
全国ナンバーワンだ。
อืม โอ้ยมันมีมีงีเพื่อน อืม ไงไง อืม โอ้ยเดาถูกแต่อ๋อ ว่าแล้วต้องสองโอ้ยตบไม่โดน นี่เดี๋ยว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  เดี๋ยว
面白い。ありえない。
ถ้ามีครั้งที่สองล่ะ ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด อ๋อได้ได้ แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
อ่าอย่าให้มีครั้งที่สอง เอ้ยไม่ใช่ต้องบอกว่าอย่าให้มีครั้งที่สามนี่ไง อุ้ยอุ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น อย่าให้มีครั้งที่สาม <laughs> ครั้งที่สี่นี่ไม่ควรละ เรียบร้อย ไปด้วยดิ เออ รีบาว ส่วนฟูจิก็ข้อดีข้อเสียก็เหมือนที่พูดไปเลยครับ
天才ナイスアシスト。
จันต้อม
このゲームは俺が制す。
โจเล่นเลย
นาเซสามโหดครับพี่ติจะแก้รู้สองเหรอ
เดี๋ยวนี้ตีตีเขามีรู้สอง
ตัวเมตาครับฮาเซสาม
上等だ。
เออตัวโก
อุ้ย
อุ้ย เป็นยังใครนี่ซันโน
ฟูจิมะไม่น่าหลุดครับ
เจอตี้เล่นเป็นนะเนี่ยเจตอนเนี้ย
絶対勝
ดีนะกดไลค์ไม่กดธงเฮ้ย ตีนุชใจเย็น ใจเย็นครับ
คิดไม่ออกอ่ะ
มันบอกยิงบอก
決めてやる。なめんなよ。
ซากุร่างทองทำอะไรได้ก็ทำแต้มอะครับ ตัวมันเด่นเรื่องการทำแต้มอะ
ナイスアシスト。俺に集めろ。
แล้วนี้ดำไปไหนไม่เห็นดำเลย
絶対勝つ。
เนี่ยแล้วก็มี tip in นะครับ ถ้าแบบเราหันหน้าหันหน้าตรงกับห่วง เวลาเรากด rebound ได้มันจะ tip in ก็เด่นก็เด่นเรื่องการทำแต้มอ่ะ คือจะดูดีหมดเลยเรื่องการทำแต้ม
まぐれがあるか。上等だ。
โอ้ย โอ้ย โอ้ยพี่ตี
リバウンド桜木。
ตากูสามพอสู้สองดีไหวไหมไหวครับ
อ้าว
ไม่เจอด่านด่านแบบนี้เนี่ย
มันโดดช้างว่ะ
อะไรนะ
เดี๋ยวกูว่า
ต่างกันตรงไหนเนี่ย มากี่สองโซโล่ขึ้นสแลมไหวไหมครับ ไหวครับ
เอางี้กูรอสาม
แป๊บนึงเนาะ
このゲームは
จังหวะตบร่างแดงกับร่างทองแตกต่างกันไหมต่างกันครับ ผมรู้สึกว่าร่างเหลืองอะตบตบเก่งกว่านะตบโหดกว่า
本気を出すぜ。
มาแล้ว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 
แต่ร่างแดงจะแค่แบบว่ามันจะโซนดีกว่า
มาแล้ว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 
เดี๋ยวจบนี่ก่อนครับ
ナイスアシスト。
โอ้ยมึงจะโยนฉีกกันทำมะเขืออะไรวะ
俺に集めろ。このゲームは俺が制す。
ปันมุราสาเมะดีไหมครับโอ้ปันตัวอื่นเลยนะครับไอ้เฮียซากูสิบสองแต้มแล้วเฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันเนี่ย
ไม่ลงหรอกเก็บสอง
เป็นตัวสองยังน่าปั้นไหมคือถ้าเอาไปเล่นเป็นตัวปล่อยบอลลองอ่ะก็ก็น่าปั้นอยู่ครับแต่ถ้ามาเป็นแบบว่าเป็นเป็นเอสอะไรเงี้ยมันไม่ไหวครับ โอ้ยเหนื่อยแต่แต่
เก็บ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 
พูดไม่ได้
อืม
本領発揮だ。
ตอนหนึ่งในผมดูแอนิเมชัน
เอ๊ะ
อุ้ยมันเดาอะไรนะเออลง
ไม่ลง
ナイスアシスト。
อย่าโดดช้างนะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูสองสามให้ว้าย เด็กโอ้
ร่างทองตบสูงกว่าร่างแดงแต่ร่างแดงตบลูกชุดไกลกว่าครับความรู้สึกผมนะประมาณนั้นครับประมาณนั้น วิพี่ตีรอให้อยู่ จบแล้วที่ชื่อกับคุโร
ナイスアシスト。
เร็วไปอ่ะ
ได้ไงวะ
โอ้ยเฟี้ยว
このゲームは俺が制す。
ตาคูแบกจัดจริงครับแค่พรถึงแป๊บนึงนะครับ อุ้ย
あ来い。
แค่พอนันตีถึงที่พี่บอกในคลิปก็ตบตบได้ยาวเลยไหมครับเล่นๆรู้สึกตันๆเอ่อได้ยาวนะแต่ว่าคือคืออย่างที่ผมบอกแชทมันอยู่ที่เพื่อนด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราส่งให้เพื่อนทำไปอ่ะแล้วเพื่อนเราทำแต้มไม่ได้อ่ะเราจะได้เราจะไม่ได้อันตีอ่ะซึ่งมากี่สองข้อเสียของมันคือต้องมีอันตีครับ คือมากี่สองมันมันโซโล่ไม่ค่อยเหมาะครับเพราะว่านั่นแหละมันต้องมันต้องแบบว่าเพื่อนต้องเป็นงานด้วยอ่ะ
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは
ไม่เลยละจุดหนึ่งงง
ありえない。
ห้าโดดไปขึ้น
このゲームは俺が制す。
ซากูยี่สิบสี่แต้มมาแชท ตัวมันเฟี้ยวปะ <laughs> ผมว่ามันมันไอ้นี่ได้อยู่นะ
ลงลงลง
まぐれがあるか。
ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้ย ไอ้มากิยังไม่ทำอะไรเลยเหรอ
ไม่ลงไม่ลงไม่ลงโอ้โหมีสามแต้มสี่
俺には通路。
โอ้ยน้องชีชาไม่ตบเลยเหรอ ไม่กลัวมือสามตัว
รออันตีเลยที่ว่า
<laughs> ตากูแบกแต้มครับ โอ้ยไม่ถึง ทำหลายอย่างจังวะ
โอ้ย
ไม่ไม่ไหวเลยสัตว์อืม
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは
รู้มือ
อุ้ย
โอ้ซากุสามสิบแต้ม นี่ผมเล่นซากุเล่นเอครับเนี่ย
ดูดิคมอะอุ้ยพ่อมึงสัตว์
โอ้โหกูไปอย่างไกล
ทีมนี้คิดไม่ออกส่งซากุ <laughs> แบกแต้มจัดแต่ต้องต้องไอ้นี่ด้วยนะต้องแบบว่าคืออาคังหงีเขาเขาตบไม่เป็นด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีของเราไม่งั้นก็น่าจะไม่ได้แต้มไหลขนาดนี้
โอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับ Sakuragi Legend นะครับร่างเหลืองนะครับหรือว่าร่างผู้กอบกู้นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วย ใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบกลับให้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ